สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเก็บของกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้ว่าการเก็บของเก็บอย่างไรนั้น คุณครูจะให้เด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะก่อนนะคะ
เก็บของกันให้ถูกที่ เก็บดีๆอย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคน เด็กๆทุกคนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดี เก็บของกันให้ถูกที่ เก็บดีๆอย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคน เด็กๆทุกคนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดี เด็กๆ คะ เด็กๆ ฟังเพลงจบแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ ไปชมนิทานกัน เด็กๆ ดูแล้วตั้งใจทำตามด้วยนะคะ
เป็ดน้อยไม่ชอบเก็บของเล่น เป็ดน้อยได้ของเล่นใหม่ แม่เป็ดสอนไว้ เล่นแล้วให้เก็บ เล่นแล้วเก็บเข้าที่ด้วยนะจ๊ะเป็ดน้อย เป็ดน้อยไม่เอาใจใส่ บ่นว่าทำไมเล่นแล้วต้องเก็บ ไม่เห็นจะต้องเก็บเลย เป็ดน้อยนั่งเล่นรถไฟ เล่นเสร็จวางไว้ ไม่เก็บ ไม่เก็บ เป็ดน้อยเล่นอย่างอื่นดีกว่า เป็ดน้อยเล่นต่อบล็อกไม้ เล่นเสร็จวางไว้ ไม่เก็บ ไม่เก็บ เดี๋ยวค่อยเก็บก่อนแล้วกัน เป็ดน้อยเล่นบอลลูกใหญ่ เล่นเสร็จวางไว้ ไม่เก็บ ไม่เก็บ ทำอะไรต่อดีนะ เป็ดน้อยนึกอยากเปลี่ยนใจ เล่นไปคิดไป ข้าวของไม่เก็บ รีบวิ่งออกไปเร็วไว ของเล่นกองไว้ เป็ดน้อยลืมเก็บ ไปเล่นข้างนอกดีกว่า สะดุดหกล้มทันใด ร้องไห้ยกใหญ่ โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บ เจ็บ เจ็ บ แม่เป็ดเห็นแล้วเข้าใจ ปลอบไปสอนไป ทำไมถึงเจ็บ โอ้โอ้เป็ดน้อย ต่อไปต้องเก็บของเล่นก่อนทุกครั้ง จะได้ไม่สะดุดหกล้มอีก เป็ดน้อยจดจำขึ้นใจ จากนี้ต่อไปเล่นแล้วต้องเก็บ เก่งมากจ้ะเป็ดน้อย
เป็นยังไงบ้างเอ่ย เป็ดน้อยเล่นของเล่นเสร็จแล้วต้องทำยังไงคะ
ต้องเก็บ ต้องเก็บ
เป็ดน้อยเล่นลูกบอลลูกใหญ่ เมื่อเล่นเสร็จแล้ว
ต้องเก็บ ต้องเก็บ
แม่เป็ดเห็นแล้วชอบใจ บอกเป็ดน้อยว่า
ให้เก็บ ให้เก็บ
เล่นเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเก็บของเล่นนะคะ แล้วพบกับนิทานเรื่องหน้านะคะ บ๊ายบาย